ครับมื้อนี้ก็พามาพบกับอ่าเรื่องราวทางถนนช่วง อำเภอละหานทรายนะครับอ่าถนนสายนี้มาจากช่องเขาตะโกหรือมาจากอำเภอโนนดินแดงมุ่งหน้าไปหา อำเภอละหานทรายซึ่งกำลังขยายถนนเป็นถนนสี่เลนนะครับช่วงใดครับพี่น้องครับก็เป็นช่วงบ้านสำโรงใหม่นะครับ ช่วงบ้านสำโรงใหม่มุ่งหน้าไป ตัวอำเภอละหานทรายละไปเบิ่งว่าขยับขยายไปฮอดใดหรือเป็นจั่งใดแน่ความคืบหน้านะครับนี่ข้างหน้านี่ครับกำลัง ขยายถนนซึ่งเพิ่งเริ่มนะครับนี่ด้านซ้ายมือก็กำลังเกตถนน ดันถนนนะครับด้านขวามือนี่ก็เป็นเทศบาล สำโรงใหม่นะครับผม ท้องฟ้าสดใสนะครับมื้อนี้ครับ อากาศร้อนนะช่วงนี้อากาศร้อนดูแลสุขภาพพร้อมแล้วก็โควิดกำลังระบาดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพ นี่งานขยายถนนช่วงนี้เยอะมากอีกหลายถนนหลายสายเลยที่บ่ทันได้ไปถ่ายมาให้เบิ่ง นี่รถกำลัง หาเฮ็ดนี่ด้านขวามือเป็นรถบดรถแมคโครกำลังโจกเลยกำลังขุด <laughs> กำลังเกตถนนเพื่อที่จะปรับผิวถนนให้เป็นถนนสี่เลนนะครับโครงการนี้ยังบ่แน่ใจผู้ใดทราบแน่ว่าโครงการเนี่ยจะแล้วเสร็จมื้อใดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นี่ อ่ะสรุปจะ จั่งใดคันนี้ จะจอดจอดซ้ายจะจอดซ้ายนี่ก็น่าจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนาะอ่ะบ่เป็นหยังไปเดินทางต่อพวกเรานะครับผม เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปในอำเภอละหานทรายและเบิ่งบรรยากาศ สำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่ได้กลับบ้านมาปีสองปีสามปีนี่จะมาเบิ่งบรรยากาศนำกัน ท้องฟ้าสดใสนะครับ ท้องฟ้าสดใสแบบนี้อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ ขับรถนะครับใจเย็นๆนะครับ บางช่วงบางตอนผิวถนนก็ยังขรุขระอยู่เอ่ออย่างตัวอย่างข้างหน้านี่ข้างหน้านี่เป็นโค้งของอ่าอำเภอละหานทรายซึ่งเป็นโค้งนี่ขึ้นชื่อเลยถนนขรุขระแล้วก็อ่ามีป้อมตำรวจมาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้จะมีตำรวจบ่ ปกติอ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นจะตั้งด่านตรวจอยู่ตรงนี้นะครับผม เบิ่งโค้งเนี่ยอันตรายมากๆซึ่งอ่าผิวถนนบ่บ่ค่อยดีนะครับโอ้มื้อนี้บ่มีเจ้าหน้าที่นะครับบ่มีเจ้าหน้าที่มาตั้งด่านตรวจ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนรักไทยนะครับไทยรักไทยบ่ ก็ถือว่ารถบ่ค่อยหลายในช่วงนี้นะครับอากาศมันร้อน นะท่านผู้ชมผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็สามารถกดติดตามเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อๆไปได้นะครับโดนๆได้ออกมาถ่ายคลิปบรรยากาศถึงท้องถนนให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับอยากเห็นผมไปถ่ายถนนช่วงใดแถวใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาอ่านย้อนหลังแล้วก็จะไปถ่ายคลิปลักษณะเนี้ยมาฝากท่านผู้ชมแบบถ่ายง่ายๆนะครับถ่ายจากมือถือนี่แหละอ่าขับไปนำถ่ายไปก็ขออภัยนะครับเพื่อที่จะได้คลิปมาฝากท่านผู้ชม นี่เขาเขต อำเภอละหานทราย จริงๆก็อยู่ในเขตอำเภอละหานทรายแหละเพียงแต่ว่าข้างหน้านี่ก็ เข้าในเมืองละหานทรายแล้วแหละ อ่ะจะเป็นถนนสี่เลนหมดละมั้งนี่ครับท่านผู้ชม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ ตรงไปกับเขาพนมรุ้งนะครับปราสาทเมืองต่ำ ครับผมกะประมาณนี้นะครับคลิป แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ากำลังขยายถนนของอำเภอละหานทรายนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ กดไลค์กดแชร์ได้ครับผมสวัสดีครับ